สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมากค่ะ ข้าวหมากที่นับว่าเป็นโปรไบโอติกแบบไทยๆ ช่วยปรับสมดุลร่างกาย ป้องกันมะเร็ง บรรเทาการภูมิแพ้ ลดอักเสบของผิวหนัง และมาเรียนรู้วิธีทำข้าวหมากไว้รับประทานเอง ด้วยภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน ที่ยังต่อยอดมาถึงปัจจุบันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ
ลูกเม่นค่ะ แล้วก็กล่องสำหรับใส่ ก่อนอื่นเราต้องชั่งข้าวให้ได้ สามกิโลค่ะ
แล้วค่อยเอาสิ่งแปลกปลอมออกค่ะ น้ำแช่ข้าวทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาออกนำมานึ่งค่ะ
นี่นะคะข้าวเหนียวที่แช่ข้ามคืนไว้นะคะ ก็จะนุ่มๆแบบนี้ ข้าวข้าวสุกแล้วนะคะ คลายออกให้ข้าวเย็นตัวลงก่อนนะคะ เย็นแล้วนะคะ
เราจะเอาไปล้างให้เมือกมันออกสักสามสี่น้ำ งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะจับข้าวเหนียวหรือว่าอะไรนะคะ เราต้องใส่ถุงมือให้เรียบร้อยค่ะ เพราะเพื่อความสะอาด เสร็จแล้วก็ใส่แป้งที่บดละเอียดลงไปนะคะ
แล้วก็คน
ค่ะ ตราส่วนในการใส่แป้งข้าวหมากนะคะ ข้าวหนึ่งกิโลต่อแป้งสองลูกค่ะ
นี่นะคะ เราก็ผสมข้าวกับแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่กล่องกันนะ
เอาหนูลองชิมดูสิคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงบอกคุณครูหน่อยค่ะ
รสชาติมันจืดๆนะคะ เหมือนข้าวเปล่า
อ๋อรสชาติจืดๆมันข้าวเปล่าเลยลูก
ตอนนี้นะคะเราใส่ข้าวเต็มกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกสองสามวันกันนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ
ที่วันนั้นที่เมื่อวันศุกร์นะคะ ที่เราทำข้าวหมากลงไปนะคะ กับกล่องข้าวหมากของเราที่ใส่เข้าไปวันนั้นนะคะ
เกิดปฏิกิริยาค่ะ เพราะว่ามันจะตอนที่วันศุกร์ค่ะ เราใส่นี้มันเต็มค่ะ แต่ ตอนวันจันทร์มันลดลงค่ะ
หนูหนูอยากชิมดูไหมว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงอยากชิมไหมคะ อ่าชิมดูสิลูก เป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นยังไงรสชาติ
มันหวานๆค่ะ แล้วก็เหมือนแอลกอฮอล์
มันหวานและเหมือนแอลกอฮอล์แล้วข้าวเราเป็นยังไงลูกข้าวมันนิ่มขึ้นหรือว่ามัน ข้าวมันนุ่มขึ้นนะค่ะ นักเรียนทราบไหมว่าไอ้แป้งข้าวหมากที่เราใส่หรือยีสต์ที่เราใส่ลงไปในข้าวเหนียวน่ะมันมีผลต่อไงคะ
เปลี่ยนจากแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะตอนเพราะตอนเราชิมดูมันมีรสชาติหวานๆค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเขาไปนานๆมันก็จะเปลี่ยนจากน้ำตาลกลายเป็นแอลกอฮอล์
จากการศึกษาการทำงานของโปรไบโอติกในข้าวหมาก จะพบว่าข้าวหมากนี้มีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ช่วยปรับสมดุลร่างกายป้องกันมะเร็งบรรเทาอาการภูมิแพ้และลดการอักเสบของผิวหนัง
สำหรับคลิปการทำข้าวหมากก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย